สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาค่ะมุเจ้าค่ะ วันนี้เราไม่มีบุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าเขางานสายเขาเก็บบุฟเฟ่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศการขายอาหารตามสั่งของเราจะเป็นยังไง เราจะมีเมนูอะไรเสิร์ฟลูกค้ามั่งนะคะ มาดูกันว่าส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะสั่งอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกของเราเลยก็คืออะไรมาดูนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ Hej hej Har du beställt?
Ja, eh, elva och
Elva och tjugo. Så där. Räkor elva så. Hej hej. Har du beställt?
Ja, en
En ett. Varsågod. Ta med detta här.
Ta med.
สว่าง เป็นยังไงคะ ผัดขิงลบขิงค่ะ นี่คือคำตอบที่เราว่าบางครั้งนี่ ข่าพริกขิงข่าตะไคร้เขาก็ไม่ได้ชอบอย่างที่เราคิดนะคะ ผัดขิงลบขิงค่ะ ไม่รู้จะผัดยังไงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเฮาไก่เฮ็ดให้ทำให้ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่า ผัดขิง แต่ลบขิง ก็มีแค่หอม แล้วก็ปาปริก้า แต่ว่าขอบวกเป็นบรอกโคลีแทนขิงจังซี่นะคะ แต่รสชาติก็เป็นผัดขิง แต่ไม่มีกลิ่นขิง Tack hen. Ha det så bra, hej då. Hej. ไปเพื่อนๆเราไปทำอะไรกินข้าวกันไปตำแตงตำแตงใส่หมูยอกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆลุยค่ะฝั่งนู้นค่ะหิวข้าวค่ะกองทัพเดินด้วยท้องนะคะหมูเจ้าค่ะไปค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะโคกันแสนสวยนะคะ วันนี้ กองทัพเดินด้วยท้องนะคะเพื่อนๆคะเราจะมาตำแตงกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆบ่ฮู้ว่าสิได้หยังกินค่ะ อะไรอะไรในตู้ของเราก็หมดบวกกับอากาศร้อนๆด้วยนะคะ จะตำวันนี้การตำต่างๆนานาของเรานี่แอนจะไม่ตำเผ็ดนะคะเพราะว่าน้องสิกินน้ำค่ะ ขนาดว่าไม่เผ็ดนะมาดูอะไรกันนะคะ มีหมูยอแล้วก็พริก แล้วก็แตง มะนาวนะคะ แล้วก็บักเขือเทศค่ะ เราจะไม่ตำเผ็ดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยค่ะ ขนาดว่าไม่ตำเผ็ดนะคะ ดูพริกของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย ไม่รู้กี่เม็ดค่ะ ใส่ลงไปหมดนี่เลยค่ะ แต่จะไม่ แต่จะบ่ค่อยตำแหลกหรอกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ มื้อเจ้าค่ะ กระเด็นมากเลยค่ะ ไม่ตำแหลกนะคะ สิตำอยู่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ แอนสิใส่ ปรุงเครื่องก่อนนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะ แล้วก็มะนาวนะคะ แอนไม่ใส่เปลือกมันลงไปนะคะ ในมะนาว เพราะว่ามันเป็นบักนาวสี บ้านเฮาสิเอิ้นว่าบักนาวสีนะคะ ค่ะมะขามนะคะ โอ้ย มะขามแอนสงสัยหมดนะคะ หมดจริงๆค่ะ หมดนะคะ มะขามขวดค่ะ มะขามใส่ไปประมาณนี้นะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ น้ำปลานะคะ ตำอยู่ตรงนี้กินอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แตงนะคะ ไม่มีมะละกอค่ะ เพราะได้ไปตลาดไทยนะคะ มื้อเจ้าค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะ นี่ค่ะ แล้วแอนจะตำแตงก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาหมูยอมาใส่นะ ขนาดการกินข้าวนี่เรายังต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แขกกำลังเข้าเพิ่งหมดแล้วก็กำลังจะเข้าอีกค่ะ ถ้าเราไม่กินตอนนี้ก็คือเราจะไม่มีเวลากินเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ใส่อะไรลงไปแล้ว เดี๋ยวเรารอชิมเลยนะคะ ยังดีนะคะ มีหมูยออยู่ในอยู่ในตู้นะคะ ไม่งั้นน่ะ ไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ ผัดกันกินค่ะ ผัดกันกินแบบรีบๆเลยนะคะ ไม่นัวนะคะ เพื่อนๆอาจจะถามว่า เผ็ดไหม เปรี้ยวไหม ไม่นัวค่ะ เพิ่มปลาร้าลงไปนะคะ ปลาแดกค่ะ ปลาแดกนี่ไม่ต้องดู ไม่ต้องว่าปลาแดกมาจากไหนนะคะ เห็นฉลากก็คงจะจำได้ค่ะ อือนี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แบบอร่อยหรือไม่อร่อยเราก็ต้องกินนะคะ เดี๋ยวแอนจะเทให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาของเขาเดี๋ยวจะเอาตักออกแบบนี้เลยค่ะ ยกครกบ่ไหวนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สีสันค่ะ เห็นเบิ่งเลยนะคะ ยั่วๆค่ะ ยั่วๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขวดครกค่ะ ฝีมือสาวอุดรใครอยากจะกินมาชมาซิมมากินกันได้นะคะ หรือไม่งั้นก็เจอกันที่ประเทศไทยนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยค่ะ ผักบะมี่จักเส้นเลยนะคะ สิกินแบบรีบๆแล้วก็จะไปต่อทำงานนะคะมือเจ้าค่ะไม่รู้ว่าสิกินได้จักค่ำค่ะ แต่ก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ ขอเพิ่มน้ำสักหน่อยนึงค่ะกินอยู่ตรงนี้ตำอยู่ตรงนี้แบบลูกทุ่งโลโซเลยนะคะมือเจ้าค่ะ กินแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นธรรมดาของการทำงานที่ร้านไทยนะคะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่นี่นะคะ แบบกินนี่ กินก็ต้องเร็วทำงานก็ต้องเร็ว พูดก็ต้องเร็ว เร็วทุกอย่างค่ะมือเจ้าค่ะ เบิ่งค่ะ กินแบบนี้เลยนะคะ แบบบ่ได้บ่ได้ห้องโต๊ะเลยดินี่ค่ะ เอาครกเลยนะคะ รอง จะขวมใส่ข่อยเด้อเบิ่งค่ะ กินแป๊บๆนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะ เป็นยังไงคะบ่ได้ขึ้นโต๊ะเลยดินี่ค่ะ อันนี้รีบจริงๆนะคะ ดูมุมรีบของสาวอุดรของการทำงานร้านไทยที่ต่างประเทศดูนะคะว่า การฝ่าๆนี่เป็นยังไงนะคะ อืมค่ะ อือหือแซ่บค่ะ เพื่อนๆได้ยังกินแรงเนาะค่ะ อืมแซ่บไปเลยค่ะ แอนนี่เป็นคนทำอาหารแบบนี้นี่ บ่เป็นย่องอย่าของเลยค่ะ พ่อใส่ได้ค่ะ แต่ทำอาหารหวานเนี่ยทำไม่เป็นนะคะ อืม อืม ถ้าแซ่บเนี่ยแอนก็บอกว่าแซ่บนะคะ ถ้าเผ็ดแอนก็บอกว่าเผ็ด ถ้าไม่อร่อยคือบอกว่าไม่อร่อยเลยค่ะ อืม พริกยังเป็นหน่วยอยู่เลยค่ะ ถามมากินอาหารไม่มีผักสักเส้นนี่ทำไมกินได้ กินได้นะคะ ผักเข้ากับบ่อึดบ่อยากหรอกค่ะ อืม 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 ร้อนมากนะคะ น้ำนี่เร่งมากเลยค่ะ อืม ร้อนจนแอร์ตัวหนึ่งเอาไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ แอนต้องสั่งแอร์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ ปีนี้ร้อนหลายค่ะ แต่อาทิตย์หน้านู่นน่ะคงจะได้ สั่งก่อนค่ะ อืม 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 ไว้ให้เด็กๆมาต่อค่ะ อืม แซ่บค่ะ แอนนี่เป็นคนกินข้าวเร็วด้วยนะคะ อืม ไว้ให้เด็กๆมาต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มงานกันต่อเลยนะคะ กินข้าวแล้วบ่ได้เลี่ยงหอดเม็ดค่ะ เมียนั่งถูค่ะ นั่งถูพื้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดข้างนอกของเราแอนไม่ได้ถ่ายตอนที่แอน ดูดฝุ่นนะคะมันเสียงดังค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายค่ะ อีกประมาณยี่สิบนาทีร้านของเราก็จะปิดกระสิพอดีกับการทำความสะอาดของเฮาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนน้ำนะเด้อค่ะอย่าข้ามโฆษณาของสาวอุดรนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ